สวัสดีค่ะ พบกับ neanmanOralric ในโคกทะโลกออนไลน์ ก็โคกทะโลกออนไลน์มาเจอกัน คุยกัน วันนี้จริงๆแล้ว ดิฉัน ไม่มีข้อมูลในมือ แต่เห็นแวบๆ แล้วเกิดแรงบันดาลใจ คือเรื่องการฉลอง เอ่อ คริสตศาสนจักร ศาสนจักรของพระเยซูแห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้าย หรือที่ เรียกกันว่าพระวิหารกรุงเทพ จริงๆแล้วดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คำว่า วิสุทธิชนยุคสุดท้ายคืออะไร แต่ว่า คำว่า The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints คงจะเป็นความหมายรวมๆกัน จริงๆแล้วดิฉันเอง อ่า ส่วนใหญ่ใน ช่วงนี้ เดิมทีเหมือนจะเน้นไปในทางเถรวาทใช่ไหมคะ โอ้ย ถือไตรพอดล่วงมือ เอ่อ ก็คงจะทราบว่าดิฉันออกไปในแนวเถรวาท ชอบแสดงตัวตนในทางนั้น แต่ปรากฏว่าตอนที่อยู่ในกัมพูชาเนี่ย ดิฉันให้ความสนใจกับ catholic มาก พระศาสนจักรในความงาม แล้วดิฉันก็รู้สึกว่า โอ้ มันเข้ากับยุคสมัยมากที่ มีพระวิหารที่สวยงาม แล้วก็ แม้จะสร้างใจกลางกรุงเทพก็อยู่ตรงย่านที่เป็น เขตเพชรบุรีนะคะ ก็ไปมาสะดวกด้วยเพราะว่าติดกับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีเพชรบุรี ก็รู้สึกว่าโอ้ ตรงเนี้ยมันเดิมทีแล้วดิฉัน เอ่อ ไม่ เคยนึกมาก่อน ก็รู้ว่ามันมีโรงเรียนเกี่ยวกับเป็นโรงเรียนคริสเตียน ทีนี้พอไปเข้าไปในกัมพูชาเนี่ย เรามีความสนใจจากการอ่าน เกี่ยวกับบันทึกของ เอ่อ เหล่า catholic นะคะ ก็คือ เป็น ศาสนาคริสต์ นิกาย catholic ของทางยุโรป ทีนี้ เราเข้าไปในเขมรตอนนั้นน่ะ เราก็มองไม่เห็นเลย ที่จะเห็นวิหารสัก เหลือสัก ที่หนึ่งสองที่เนี่ย ให้แก่ สาธุชนชาว catholic ซึ่ง ในยุคที่อินโดจีนมาก่อตั้งเนี่ย เขาก็ได้สร้าง วิหารหรือพระวิหารของ catholic ไว้ใน กรุงพนมเปญนะคะ เพื่อนๆสังเกตดู ในกรุงพนมเปญนั้นนอกจาก วิหารของ catholic จะไม่เหลือหลงเหลือแล้วเนี่ย วิหารแห่งเดียวของ เอ่อมุสลิมหรือว่าที่เป็น เราจะเห็นเหมือนเป็นยอดโดมแบบของทางมุสลิมอะค่ะ ซึ่ง ในกรุงเทพเราก็พอเห็นนะคะ เขตมักกะสัน เขต ลาดกระบังก็มีเขตแถวๆที่เป็น ปริมณฑลออกมา ก็มีแล้วเราก็จะเห็นว่า ในกัมพูชาซึ่งกล่าวกันว่ามีชาวกัมพูชากัมพูมีชาวจามไม่ใช่กัมปงจามมีชาวจามซึ่งหมายถึงชาวมุสลิมเนี่ย ตอนนี้เขาเรียกเขาเริ่มจะเรียกชาวมุสลิมว่าชาวอิสลามนะคะสำหรับในกัมพูชา แต่หมายความว่าเราเนี่ยไม่ค่อยจะเห็น พระวิหารหรือว่าโบสถ์หรือว่าโบสถ์วิหารการประเรียนช่อฟ้าน่าเสถียร ของ ศาสนาอื่นซึ่งไม่ใช่เถรวาทหรือพุทธ ในกัมพูชา ต้นเหตุของการที่เราไม่ได้เห็นน่ะ ก็มาจากว่าหนึ่งในยุคเขมรแดงมีการถูกทำลาย ทีนี้ความที่ดิฉันไม่ได้สนใจเรื่องนี้แต่มีชาว ฝรั่งเศสคนหนึ่งก็คือเป็นคนที่ดิฉัน รู้จักแล้วก็ คือแทนที่เขาจะถามเกี่ยวกับเรื่อง โบสถ์วิหารการเปรียญช่อฟ้าหน้าเสถียรของ ของ catholic นั่นเองเขากลับมาถามดิฉันเกี่ยวกับ ว่าเคยเห็นบ้างไหมว่า โบสถ์ที่เป็นของชาวมุสลิมและก็อยู่ในพนมเปญน่ะมันอยู่ตรงไหน ซึ่งดิฉันเองก็ จดจำโบสถ์นั้นได้จากการที่เขาเอาภาพมาให้ดู เออแล้วเราก็สงสัยว่าเขาต้องการจะรู้เรื่องนี้ไปทำไมนะ มันเป็นการสืบรอยมากแต่ว่า ตั้งแต่นั้นมาเราก็เริ่มรำลึกได้ว่าอ๋อ หลายๆอย่างในพนมเปญมันหายไป แม้แต่วิหาร catholic ในพนมเปญก็ไม่มี ดังนี้พอดิฉันมาเห็นวิหารในใจกลางกรุงเทพเป็นวิหารศาสนจักร แม้ว่าจะเป็นนิกายคริสเตียนต่างจาก catholic ก็ตามเนี่ยดิฉันก็รู้สึกว่า เออกรุงเทพดีนะ ที่ได้เห็นตรงนี้ แล้วยิ่งสร้างขึ้นมาใหม่มีลักษณะสถาปัตยกรรมที่แวดล้อมไปด้วย ความคือมันเหมือนกับว่าผุดขึ้นมาใจกลางเมืองแล้วก็ ถูกห้อมล้อมไปด้วยเมืองแล้วก็การสร้างวิหารนั้นก็โอบรับกับความเป็นเมืองสมัยใหม่ในกรุงเทพไปแล้ว ดิฉันก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะมอง ศาสนาในเชิงวัตถุสร้างหรือว่าในเชิงที่เป็น นามธรรมหรือว่าการเติบโตใน ลักษณะของที่เป็นเชิงปรัชญาเชิง ความเชื่อทางศาสนาก็ตามเนี่ย มันมีความงามและรูปรอยของมันอยู่เสมอ ทีนี้พอเราไม่เห็นแบบนี้ใน ในกัมพูชาเนี่ยเราก็เลยรำลึกว่าเออ สักแห่งไหมที่กัมพูชามีหรือว่าในพนมเปญ
Their country.
อ่าคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าวิหารแห่งนี้นะคะ นับเป็นวิหารแห่งแรกและแห่งเดียวในกรุงเทพมหานครเลยนะคะ แล้วก็เป็นอันดับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า จากทั่วโลกเลยค่ะ อย่างเมื่อกี้ที่ท่านมิสเตอร์ดันแคนได้บอกไว้นะคะว่าวิหารแห่งนี้เนี่ยก่อสร้างด้วยการเอาสถาปนิกของสองประเทศมาพูดคุยกัน และที่สำคัญคือถ้าหากว่าใครเข้าไปเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีสถาปัตยกรรมของไทยเนี่ยปนอยู่ด้วยเป็นการให้เกียรติกับประเทศไทยของเราอีกด้วยนะคะ
มีหลงเหลืออยู่ที่หนึ่งนะ ที่หลงเหลือเป็น เอ่อวิหาร catholic อะรู้สึกจะอยู่ในพระตะบอง และเดี๋ยวไว้วันหลังเราจะคุยเรื่องวิหารในพระตะบอง เพราะนอกจากวิหาร catholic ในพระตะบองแล้วเนี่ย ก็ยังจะมีวิหารอีกแห่งหนึ่งที่เป็นของ เอ่อ นิกายศาสนาอื่น เราเพิ่งจะคุยกันเมื่อไม่กี่วันมานี้เกี่ยวกับ ซึ่งจะสร้างขึ้นในเสียมเรียบข่าวทางกัมพูชานำมาเสนอไว้เนี่ย ว่าไปแล้วเนี่ยมันผสมผสาน มันผสมผสานกันระหว่างพุทธและที่เป็นเถรวาทแล้วก็พุทธที่เป็นมหายานนะคะ คือในลักษณะขององค์พระปรางเจดีย์อะไรอย่างเงี้ย มันมีลักษณะของอีกแบบหนึ่ง มันไม่ได้มีลักษณะที่เน้นหนักไปในทางเถรวาทหรือว่าอาจจะเป็นพุทธในสัญลักษณ์ของพุทธศาสนาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่กัมพูชาต้องการให้เป็นนิมิตรูปหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ขึ้นมาแล้วสร้างขึ้นที่ เอ่อ นครเสียมเรียบ อย่างยิ่งใหญ่ ถ้าหากว่า เอ่อ พื้นที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ไร่โอบล้อมไปด้วย เอ่อ โบราณสถานที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้เหล่าพุทธศาสนิกให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยได้ไป เอ่อ ได้เยี่ยมชม หรือทำกิจกรรมใดๆก็ตาม ซึ่งพูดถึงเรื่องนี้แล้ว เดี๋ยววันหลังเราจะมาคุยกันว่า เอ่อ แล้วตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลกัมพูชาไปทำอะไร จึงไม่ได้ส่งเสริมเรื่องนี้มาก่อนล่วงหน้าเลย จะกระทั่งเริ่มริเริ่มจะมาสร้าง เอ่อ วัฒนธรรมพุทธศาสนาและสันติภาพเซ็นเตอร์เนี่ย ใน เอ่อ ปลายปีนี้ แล้วก็อาจจะ สองสาม ปีก็คงจะได้โปรโมทขึ้นทะเบียนมาเป็นที่ปักหมุดหมายสำหรับนักท่องเที่ยวต่อไปในอนาคต ดิฉันก็อยากจะบอกว่า คล้ายๆจะดี แต่ว่าเราก็อยากจะ เอ่อ ย้อนไปว่า สามสิบ ปีมานี้เนี่ย ทางผู้นำกัมพูชาได้ทำอะไรไว้ เอ่อ ย้อนหลังเกี่ยวกับเถรวาท แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่หัวเรื่องนั้นนะคะ เพราะว่าดิฉันเป็นพวก ลื่นไหลและกลายเป็นอื่นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราจะกลับมาที่ ศาสนจักรแห่งกรุงเทพถูก เอ่อกล่าวถึงอย่างมากว่ามีความงาม คือ ในปัจจุบันเนี่ยวิธีมองของชาวเยซูคริสต์ หรือว่าชาว เอ่อ ชาวเมือง เมืองกรุงเทพอย่างเราๆเนี่ย เอ่อ อาจจะมีความหลากหลายกันไป ว่ามองเป็นเหมือนแหล่งท่องเที่ยว มองเป็นเหมือนที่ปักหมุด มองเป็นเหมือนต่างๆไป แต่ถ้าเป็น ชาวคริสตจักรจริงๆแล้วก็ มองเป็นเหมือนกับ ที่ทำศาสนกรรมของ เอ่อ วิถีของตน ทีนี้ สิ่งที่เราได้เห็นว่ามันเกิดขึ้นใน ในกรุงเทพเนี่ย ทำให้ดิฉันรำลึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในกัมพูชา โดยเฉพาะในพนมเปญน่ะ มันมีช่วงเวลาที่ดิฉันน่ะ ได้ไปเห็นได้ไปเข้าสู่ ภาวะอันรกร้างของสถานที่ที่ เคยเป็น วิหารหรือว่าเป็นโบสถ์ catholic เก่า แต่ว่า ได้ผ่านยุคสงครามในสมัยสงครามกลางเมือง พอบารัง กลับประเทศไปแล้วก็ กัมพูชาเป็น เอกราชเนี่ย วิถีทาง catholic อ่ะก็ตกต่ำลงไปด้วย เนื่องจากว่าก็มีชาว กัมพูชาหรือว่าชาวพนมเปญน้อยมากที่ นับถือ catholic นะคะ ทีนี้ พอมาถ่ายเปลี่ยนเป็นยุคสงครามกลางเมืองก็ยิ่งทรุดโทรม ครั้งพอเขมรแดงยึดกรุงพนมเปญได้ก็ยิ่งกลายเป็น จุดหมายในการทำลายล้าง แต่ก็แปลกมากที่ผ่านมาได้ ในพระตำบองหลงเหลือแล้วก็กลับมาทนุบำรุงได้ โดยที่ พนมเปญน่ะไม่สามารถจะกลับมาได้เลย แล้วก็ ตอนที่องค์กรของทางฝรั่งเศสกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เอ่อ ในช่วงก่อนปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นิดๆเนี่ย ก็จะมี เอ่อ หลายฝ่ายเข้ามานะคะ คือทางการทูตอะเข้ามาก่อนหน้านั้นแล้ว ฝรั่งเศสจะเข้ามาเร็วกว่าชาติอื่นด้วยซ้ำไป แต่ว่า มันก็ทำให้เราเห็นว่า ศาสนจักรของ catholic ในอินโดจีนพื้นที่เก่าของเขาเนี่ย ไม่ได้ถูกรื้อฟื้นหรือ หรือเป็นวิถีใหม่ที่ ชาว catholic จะกลับเข้าไป ในแคนโบเดียตอนนั้น โดยที่ พูดไปแล้วก็น่าเศร้าสลดใจนะคะว่า ทำไมทาง เอ่อศาสนจักรของ catholic อะไม่เจรจากับรัฐบาลกัมพูชาที่จะขอพื้นที่ ในบางพื้นที่ที่เคยเป็นพระวิหารหรือว่าเป็นโบสถ์ catholic เก่าให้กลับมา เป็นเหมือนกับ สำนักของ catholic ที่จะ ไป ตั้งขึ้นมาหรือว่าไปฟื้นฟูในภายหลังก็น่าจะทำได้แต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้น ซึ่งที่ดิฉันมานั่งนึกดูตอนนี้เพราะดิฉันเสียดายตึกร้างแห่งนั้นที่ดิฉันเคยอยู่ๆก็หลงเดินเข้าไป แล้วมันก็ เอ่อเป็นลักษณะน่ากลัวเล็กๆอะค่ะมันจะต้องเดินขึ้นไปบันไดวนบันไดวน พอเราขึ้นไปถึงชั้นสูงแล้วเราถึงเงยหน้าขึ้นมาเราถึงเห็นว่ามันเป็นเหมือนกับโดม ของยอดวิหารที่โค้งลงมา แล้วพอเรามองไปชั้นล่างเนี่ยเราก็จะเห็นความงามของสถาปัตยกรรม ในยุคอินโดจีน แต่ขณะที่ข้างบนเนี่ยเป็นที่อาศัยของ เอ่อชาว ชาวชุมชนที่คล้ายๆกับว่าอพยพเข้ามาใน ในเขมรแล้วก็พวกนี้เขาไม่มี ที่หลักแหล่งก็จะมาเช่าที่พักราคาถูกซึ่งปลูกสร้างตามกำแพงต่อๆกันแล้วก็มันก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนกับ ที่พักชุมชน ซึ่งน่ากลัวมากนะถ้าหากว่า หลุดหลงเข้าไปแล้วก็ที่ดิฉันหลงเข้าไปก็เป็นเพราะว่า ดิฉันขอให้เด็ก คนหนึ่ง ช่วยหาห้องพักให้แล้วก็ความที่เขาเหมือนกับ เห็นว่าเราชอบของเก่ามั้ง ก็เลยพาเราเข้าไปหาจุดนั้นแล้วเราก็เลยถึงได้รู้ว่าอ๋อนี่คือ เขตคามของ ของโบสถ์ catholic ดั้งเดิมที่ถูก เขมรแดงทำลายแล้วก็เลยเหลือแต่โครงเอาไว้และครั้งนั้นนะคะดิฉันก็เลยทำให้เกิดรำลึก อ๋อดิฉันเข้ามาในสวนแล้วมาเป็นโพล้เพล้แล้วมันก็จะมียุง กับอะไรต่างๆช่วงเวลาเนี้ยทำงาน ก็เลยเกายุกยิกยุกยิกนะคะ ก็เออ มันก็เลยทำให้เราได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในครานั้นแล้วก็มองเข้าไปในฝ่าย catholic ในแคนโบเดียที่ เข้าไปในต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่จะเข้าไปฟื้นฟูกัมพูชาจริงๆโดยที่ไม่ได้สนใจ หลักแหล่งที่เป็นเอ่อ โบราณสถานหรือศาสนสถานที่ ยุคหนึ่งรัฐบาลอินโดจีนได้สร้างไว้แล้วก็เป็นสมบัติของบาทหลวง catholic ในสมัยนั้นเมื่อมันถูก จมหายกลายเป็นอื่นจริงไม่จมถ้าไปขอที่จะรับที่จะคืนพื้นที่เหล่านั้นในในปี เก้าสิบ นั้นยังทำได้จริงๆเลยเพราะว่า มันเป็นข้อตกลงของ อนุสัญญาปารีส หลายอย่างที่เคยเป็นของเจ้าของเดิมมันจะถูกอัตโนมัติให้คืนกลับสู่ ถ้ามีการพิสูจน์หลักฐานกันได้นะคะเจ้าของเดิมเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ ที่เคยเป็นตำหนักเก่าของ เอ่อ เชื้อพระวงศ์นโรดมสีหนุ แต่จริงๆก็ต่อสู้กันเยอะ บางแห่งก็ไม่ได้ เช่น สมเด็จซุนซานซึ่งเคยมี เอ่อ วิลล่าของท่านสร้างไว้แล้ว เอ่อ ระบอบของฮุนเซนก็ครอบครองโดยมีนอมินีไปเป็นตัวแทนครอบครองตรงนั้นตรงนี้บางแห่งก็ต่อสู้กัน ทำท่าว่าจะได้คืน แต่ว่าเกิดรัฐประหารขึ้นมาก็จบลงไปอีก ก็ดิฉันก็รู้สึกเห็นใจกลุ่มที่เข้าไปในยุคหลังแล้วก็ไม่สามารถ คือได้ไปเห็นแต่ความ แต่พื้นที่เก่าๆที่ตัวเองเคยรุ่งราง แล้วก็ไม่สามารถจะจับต้องได้นะคะ เอาเป็นว่าเราคุยกันถึงเรื่องศาสนสถานของ catholic ในพนมเปญ ซึ่งมันทำให้ดิฉันรู้สึกว่า เออ เราเสียดาย เราเสียดายว่าจริงๆอ่ะ เขาน่าจะมีการ เอ่อ รื้อฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนที่เราเห็นในศาสนจักรของกรุงเทพที่เพชรบุรี พื้นที่เศรษฐกิจราคาที่ดินสูงแพงมาก ถ้าจะเอาไปก่อสร้างเป็นคอนโดเป็นที่อะไรอสังหาริมทรัพย์มันนับเป็นเงินเป็นพันเป็นล้านเป็นพันล้านอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเขาก็เอามาก่อสร้างให้เป็น เอ่อ ศาสนสถานที่ ที่มีสถาปัตยกรรมเข้ากับยุคสมัยอย่างมากเลย ทีนี้ดิฉันจะบอกว่าคณะเยซูอิตหรือ catholic ในยุค เอ่อ ทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จะเข้าไปในกัมพูชา เอ่อ แต่ไม่ได้ขอรื้อฟื้นรื่นรมอะไรในเขตคามที่ตัวเองเคยเป็นเจ้าของหรือเป็นเอกสิทธิ์มาก่อนเลยนะคะ ก็เข้าไปก้มหน้าก้มตาให้ความช่วยเหลือในพื้นที่อันทุกข์ยากยากไร้ หรือว่าพื้นที่ที่ต้องการได้รับการปฏิบัติด้านการรักษาทางสุขภาพ และก็ด้านการศึกษา ดังนั้นทุกวันนี้เวลาที่ดิฉันได้ยิน เอ่อ ชาวเขมรบางคนว่าเรียนจบมาจากองค์กรของ catholic ที่เป็นสถาบันการศึกษาเนี่ย แล้วก็สร้างคนที่มีคุณภาพขึ้นมาโดยเฉพาะ เอ่อ ในชานเมืองของกรุงพนมเปญเนี่ย เราก็รู้สึกว่า เออ นี่คืออินโดจีนเนี่ยได้สร้างไว้แล้วก็หลงเหลือให้กับชาวเขมรในทุกวันนี้ แม้ว่าเราจะไม่เห็น เราจะไม่เห็นเลยว่ามี เอ่อ ศาสนสถานอยู่ที่ใด หรือแม้แต่ในพระตะบองที่กล่าวกันว่ามีก็ตามนะคะ ก็ไม่ได้ถูกพูดถึง ไม่ได้ถูก เอ่อ โปรโมท กล่าวขวัญว่าเป็นเขตคามแห่งความสวยงาม เช่นในอดีต หรือว่าเป็นหมุดหมายด้านการท่องเที่ยวให้กับชาว เอ่อ เขมรในภาคตะวันตกอย่างพระตะบองที่เป็นถือว่าเป็นจังหวัดแห่งศาสนา แล้วก็มีศาสนสถานสำคัญสำคัญมาตั้งอยู่ที่นี่หลายแห่ง กระนั้นก็ตามเนี่ยแม้ว่าเราจะไม่เห็นอะไรแบบนี้เลยเนี่ยดิฉันกลับรู้สึกชื่นชม องค์กร catholic ที่ยังแบบต่อลมหายใจในความช่วยเหลือ โยงมาจนถึงบัดนี้นะคะ แล้วก็ แม้ว่าในเขตต่างจังหวัดที่ดิฉันเคยเห็นว่า มันเคยเคยบุกเบิกแล้วก็ โดยเฉพาะให้ ให้ประโยชน์กับ คนตัวเล็กตัวน้อยอย่าง ชนเชียดหรือว่าชนกลุ่มน้อยของชาวเขมร ในบางจังหวัดเหล่านี้องค์กร catholic เนี่ยถือเป็น องค์กรสำคัญที่เข้าไปดูแลชุมชนให้การรักษาเยียวยาด้าน อาการเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็ด้านการศึกษาซึ่ง หน่วยงานของรัฐเนี่ยไม่เข้าถึงแม้ประเทศจะพัฒนามา สามสิบ ปีแล้วก็ไม่ได้ให้ ความสำคัญเรื่องนี้ทำให้เรารู้สึกแบบ มีความ รำลึกได้ถึงวิหารศาสนจักรอันอยู่ในใจเราก็ได้เห็นว่า อืมใน วิถีของการพัฒนาขององค์กรที่ ด้านศาสนาเนี่ย มันกำลังจะสอดคล้องสมดุลไปกับ การเปลี่ยนแปลงของโลกาภิวัตน์สมัยใหม่ ในการใช้ชีวิตแบบชาวเมือง แล้วก็ วิสัยทัศน์ในการ มองเห็นในการสร้างคงอนุรักษ์สถาปัตยกรรม ตามความเชื่อของนิกายศาสนาของตัวเองไว้เนี่ยมันมันยังอยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของเราวันนี้